สำหรับลูกค้าที่ต้องการผ้าและบริการเย็บของทางร้านด้วย แบบที่หนึ่งนะคะ คือแบบเย็บถุง คือจะเย็บเป็นท่อวงกลมแบบนี้นะคะ ให้ติดกันใช้สำหรับในการสวมใส่ค่ะเนี่ยก็จะใส่เข้ามาแบบนี้ได้เลยสำหรับผู้ที่ต้องการนำไปนุ่งนะคะ แบบนี้เนาะซึ่งการเย็บนะคะ ทางร้านจะเย็บให้สองชั้น เย็บทางด้านใน และเย็บทางด้านนอก แบบนี้ทำให้ผ้าแข็งแรงทนทานและใช้งานได้นานค่ะ แบบที่สองนะคะ จะเป็นการเย็บขอบสำหรับลูกค้าที่ต้องการการเย็บผ้าแบบไม่ติดกันนะคะ ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการนำปูเตียงสปา ซึ่งทางร้านเนี่ยค่ะ ก็จะเย็บขอบทางซ้ายทางขวาของผ้าแบบนี้นะคะ เพื่อกันลุ่ยและยืดอายุการใช้งานของผ้าให้นานขึ้นด้วยค่ะ แบบที่สาม เย็บผืนใหญ่ต่อกลางสำหรับลูกค้าที่ต้องการผ้าผืนใหญ่มากๆ อย่างเช่นปูเตียงขนาดพิเศษ ทางร้านจะเอาผ้าสองผืนเย็บต่อกันตรงกลาง และเย็บขอบกันลุ่ยด้านกว้างให้ ทักแชทมาสอบถามขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ